สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะเจ้าค่ะ วันนี้ อาจารย์และน้องหญิง จากคลื่นพลังบุญ ท่านทั้งหลายนะพิจารณาเถิด การใช้ชีวิตให้มีความสุข บนโลกมนุษย์นี้สำคัญยิ่งนัก และสิ่งที่สำคัญนี้ท่านทั้งหลาย หากเลือกได้ จงเป็นบุคคลที่เลือกสรร พลังงานแห่งคุณงามความดี จงเป็นผู้ยึดมั่นฐาน ปักหลักไว้แห่งศีลแห่งธรรม ศีลห้าจะเป็นพื้นฐานท่านทั้งหลายนะการสำรวม สภาวะกายใจ และจิตวิญญาณของเรา การรู้เท่าทันการควบคุมกายวาจาใจให้ถึงพร้อมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ศีลห้าเป็นพื้นฐานเถิดหนา ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ข้อสองไม่ลักทรัพย์ ข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่มีสี่ข้อ ไม่พูดปดพูดหยาพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ข้อห้าไม่ดื่มของมึนเมา แม้กระทั่งจิตวิญญาณการสนับสนุน นะไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะเข้าใจสิ่งนี้ แต่บุคคลผู้ปรารถนาไม่ขอเวียนว่ายตายเกิดจงพิจารณาเถิด จงเป็นผู้งามพร้อมถึงศีลถึงธรรม พรหมวิหารสี่จะตามมาท่านทั้งหลาย เมื่อศีลถึงพร้อมความเอ่อล้นแห่งจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายจะบังเกิด ความรักความเมตตากรุณา แม้กระทั่งจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น นะเพราะฉะนั้นมีโอกาส ขอให้ท่านทั้งหลาย จงแผ่ความรักความเมตตากรุณา เข้าใจเหตุแห่งความทุกข์เถิดหนาท่านทั้งหลาย การใช้ชีวิต ที่ท่านไม่สามารถออกจากวังวนนั้น เพราะเรายึดเกินไป จงเป็นผู้เข้าใจฐานแห่งการปล่อยวางผ่อนคลายลงบ้าง เมื่อเราไม่ยึดก็จะไม่ทุกข์ บางสิ่งบางอย่างนั้นก็เกิดจากการกระทำเก่านะ ทุกคนมีการกระทำแตกต่างกันท่านทั้งหลายนะ จากการกระทำเก่าการกระทำใหม่นั้น เราเป็นผู้เลือกสรรทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายพิจารณาจงเข้าใจเหตุของการวางเฉยบ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้นพลังงานลัดลอดจนเกินไป การสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณของจิตใจมีแต่ความเศร้าหมองความทุกข์นั้น เพราะเราไม่รู้ฐานแห่งทางที่สาม นั่นคือเข้าใจสภาวะอารมณ์ของตนเอง รักโลภโกรธหลงให้เบาบางเถิดหนาท่านทั้งหลาย มีความรักก็แบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง อย่าได้ไปรักแค่หนึ่งเดียว เพราะหัวใจเมื่อสลายมาใครจะรับผิดชอบเรา ความโลภการอยากมีอยากได้จนเกินไปก็ทำให้ทั้งหลายก่อความทุกข์ เมื่อความพอดีเข้ามารู้เท่าทันสละด้วยการให้ทานเสียบ้าง สิ่งนี้ก็สามารถทำให้ปรับสภาวะสมดุลของจิตวิญญาณของท่าน ให้มีความสุขความเจริญมากขึ้น ตัวโกรธนี่ก็สำคัญ จะมีใครรู้เท่าทันตัวโกรธไหมนะนะ เวลาตัวโกรธมาอสูรกายก็ตัวใหญ่นักนะ ข้าวของสิ่งต่างๆก็สามารถพังทลายได้ หากเราขาดสติ และสติเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีฐานสติตั้งมั่นดีแล้วท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าใจของการให้อภัยเถิด การไม่ปรารถนาก่อภพก่อชาตินั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ ยิ่งผู้ปรารถนาไม่ขอเวียนว่ายตายเกิดนั่น แปลว่าเป้าหมายของท่านปักหลักไว้ดีแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือการกระทำให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างเสียสลัดความโกรธทิ้งเสีย และคิดให้ตรงตามคำสอน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จิตใจของเราเบิกบานผสมประสานสามเส้นทางสร้างแต่คุณงามความดีและอายเกรงกลัวต่อบาป จิตใจเบิกบานมีความสุขรู้เท่าทัน และวันนี้อาจารย์และน้องหญิงมาชี้นำเส้นทางแห่งความสุข ยิ้มไว้ท่านทั้งหลาย ขอบคุณเจ้าค่ะ